สวัสดีครับ พบกับรายการ Bossa Cactus นะครับ นะฮะวันนี้เราก็จะมา graft นะครับ ใช้ตอเป็นนะครับตัว echinopsis นะครับ นะฮะสำหรับผลก็ข้างๆนะครับ ก็ graft ให้โตได้นะครับ อันนี้เป็นหน่อยิมโนด่าง แล้วก็ตอ echinopsis นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเราจะมา graft กันนะครับ เจ้าหัวสีแดงนั้นก็คือผม graft ไว้ก่อนแล้วนะครับ นะฮะ นี่ครับปาดเลยครับ เห็นไหมครับ น้ำเยอะเลยครับ นะฮะน้ำเลี้ยงนะครับ เยอะเลยครับ นะครับ ปาดได้ง่ายมากครับสำหรับ echinopsis นะครับ แล้วก็มาปาดเจ้าหน่อของยิมโนกันนะครับ นี่ฮะ แล้วก็วางไปเลยครับ เสร็จแล้วก็ติดเทปเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ สเต็ปการ graft นะครับ ใครสะดวกใช้ได้ใช้เส้น อย่างอื่น หรือว่าเชือกก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็ ไม่ว่ากันนะครับ ก็ graft เลยครับ เอ้ย แปะเทปเลยครับ พูดผิดเลยครับ แปะเทปนะครับ นะฮะ ชั้นแรกก็เพื่อยึดไม้นะครับ ให้ติดกันนะครับ ไม่โยกเยกนะครับ เวลาติดชั้นต่อไปนะครับ นะติดชั้นที่สองครับ มีหลุดเล็กน้อยนะครับ ไม่เป็นไรครับ นะ นะครับ ดูกันไปเพลินๆนะครับ นี่ครับ ชั้นต่อไปก็ลงน้ำหนักนะครับ ตามความเหมาะสมนะครับ นี่ครับ การหลุดก็แปะ ตรงกระถางได้นะครับ ฮะ ฟรีสไตล์ครับสำหรับการ graft นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ